ไอ้หีแล้วก็หมามีนะมีนะ
คนด้วยนะคะวันนี้เราจะไปหามะนาวกันไปะอือนี่
ไหนต้นมะนาวอยู่ตรงไหนคะ
อืมอืมไปอีก
พี่ตูนเก็บมาให้แม่ดูหน่อยสิไหนใครได้มะนาวบ้าง
ไม่ได้ดิไม่ได้ของหนูเอียงของผม
ตูนทำดี
อย่าเก็บ
การมาใส่กับพ่อนี่ลูกมา
เอ้ย นี่ก่อนอย่าเก็บบอกพ่อก่อนอันนี้หรือเปล่านะอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ๆระวังน้ำนะคะ
มันแบบ มันแบบขึงขึงๆมันแบบขมขมแข็งแข็ง
ผมผมแข็งแข็งๆเหรอ
ขมแข็งแข็งอ่ะ
มันต้องเปรี้ยวสิเพราะมันคือมะนาว
นะ
มันต้องเปรี้ยวเพราะมันคือมะนาว
นี่เหรอ
ใช่
นี่เหรอ
อืมมันจะเรื่อง
ดูครับ
อะไรครับ
น่ะมะนาวครับ
ไหนคะ
นี่ฮะ
นี่เหรอ
นี่มันคือลูกแบบนี้ นี่ครับมันคือลูกแบบนี้
ลูกแบบนี้ อันนี้ลูกเล็กเหรอคะ
เออมันมีลูกจุกๆอยู่ มันจะแบบเรียบๆ
นี่ตะกร้าค่ะ น้องการใส่ตะกร้าลูก
ไม่หนูเก็บให้เต็มเต็มๆแล้วหนูปล่อยก่อนเลยอุ้ยพ่อ
ครับ
หนูได้กินหนอนตาเขียว
คุณแม่ไม่ตีเล่นลูก คุณไม่ตีเล่นลูกนี่คือหมดแล้วลูก
พ่ออีกไหมมีอีกไหมเฮ้ย ลูกอะไรเนี่ย
การระวังน้ำจะกระจับลูก
No.
ไม่รีบคิดมากเลยดูบอก